เพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ
ยังอยู่กับกล้าคิดกล้าทำนะคะเพื่อนๆ
ครับผม
แหมกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
กลับมาแล้วครับผม
หายไปไหนมาไปหลบร้อนที่ไหนมา
คือว่าไอซ์ไม่ได้ไปหลบร้อนอะไรที่ไหนครับคือไอซ์ได้ไปเจอกับน้องๆยุวทูตกรีนทีนกันมาครับผม
เห็นบอกว่าน้องๆชมว่าหล่อกรี๊ดนายด้วย
ครับ เอาว่าคนมันหน้าตาดีและไม่พอหน้าตาดีไม่พอและยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ว้าวนอกจากจะไม่ถ่อมตัวแล้วยังถล่มตัวอีกนะคะ
ถล่มตัวครับ
เอาเป็นว่าพักผู้ชายคนนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปฟังธรรมะดีๆจากท่านววชิระเมธีกันดีกว่าค่ะ
ปิ๊งธรรมกับท่านววชิระเมธี สนับสนุนโดยเจเร่บิวตี้ อร่อยดีมีวิตามิน
สัปดาห์นี้ค่ะมีเพื่อนทางบ้านส่งคำถามเข้ามาว่าถ้าเขาอยากจะเรียนได้ที่1สอบได้เกียรตินิยมอันดับ1อยากเป็นที่1ในทุกๆเรื่องความทะเยอทะยานของเขาผิดหรือเปล่าและเพื่อนๆทางบ้านล่ะคะคิดว่ายังไง มีเพื่อนทางบ้านฝากถามเข้ามาค่ะว่าถ้าเขาเป็นคนทะเยอทะยานอยากที่จะเป็นที่หนึ่งในทุกเรื่องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีคะ
ความทะเยอทะยานนี่นะลูกนะ มันมีสองแบบ หนึ่งทะเยอทะยานในทางลบอันนี้ไม่ดีเช่นทะเยอทะยานเพราะว่าอำนาจของความโลภความโกรธความหลงความโลภความโกรธความหลงนำไปแล้วเราก็วิ่งตามไปอย่างนี้เป็นความทะเยอทะยานที่ไม่ดี แต่ถ้าเป็นความทะเยอทะยานในทางบวกเช่นทะเยอทะยานอยากจะเรียนเก่งให้สอบได้ที่หนึ่งทะเยอทะยานอยากจะตั้งบริษัทแล้วก็มีแบรนด์มีตราสัญลักษณ์เป็นของตนเองทะเยอทะยานอยากเป็นนักการเมืองชั้นยอดของประเทศนี้เพื่อที่จะได้สร้างสรรค์พัฒนาบ้านเมืองหรือทะเยอทะยานอยากจะเรียนให้จบด็อกเตอร์เพื่อให้พ่อแม่ได้ภาคภูมิใจความทะเยอทะยานในเชิงสร้างสรรค์อย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีงามล้ำเลิศพระพุทธศาสนาไม่ถือว่าเป็นกิเลสนะลูกนะลองสังเกตดูนะลูกนะถ้าเพื่อนหนูทะเยอทะยานในทางบวกก็พลอยโมทนาต่อเขา แต่ถ้าหากเขาทะเยอทะยานในทางลบเพราะโลภโกรธหลงนำพาไปก็เตือนเขาว่าจงระวังระวังเอาไว้หน่อย
ปิ๊งทำกันแล้วนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นความทะเยอทะยานที่ดีก็ทำต่อไปเถอะค่ะ
สนับสนุนโดยเจเร่บิวตี้ อร่อยดีมีวิตามิน
ร่วมบุญโดย ปุ้มปุ้ย อร่อยเต็มยิ้ม
การตักบาตรถือว่าเป็นการทำบุญขั้นพื้นฐานที่สำคัญของชาวพุทธประการหนึ่งเป็นการฝึกนิสัยแห่งการให้คือการลดละความโลภความตระหนี่ถี่เหนียวจากใจของเรา ทีนี้มองในแง่ความสัมพันธ์การที่เราไปตักบาตรก็เท่ากับว่าเราได้อุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์เหมือนคำกล่าวที่ท่านบอกว่า บ้านอวยทานแล้ววัดก็อวยธรรมประการที่สองการตักบาตรนี้เป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วย เพราะมีอยู่เสมอที่มีผู้เห็นพระไปเดินบิณฑบาตแล้วเกิดความเลื่อมใสก็หันมาเคารพนับถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง แล้วก็ประการที่สามเป็นการโปรดสัตว์โลก ฉะนั้นการบิณฑบาตอย่างเดียวนั้นมีคุณูปการมากที่กล่าวมาเป็นเพียงตัวอย่างสั้นๆเท่านั้น
ร่วมบุญโดย ปุ้มปุ้ย อร่อยเต็มยิ้ม
เพื่อนๆครับเวลาที่เพื่อนๆไปตักบาตรเนี่ยไม่ใช่ว่าเพื่อนๆแต่ว่าจะใส่อะไรไปก็ได้นะครับแต่เพื่อนๆต้องดูด้วยว่าของนั้นยังมีคุณภาพที่ดีอยู่หรือเปล่า
ใช่แล้วล่ะค่ะเอิร์ธในเมื่อเราตั้งใจจะทำบุญนะคะเราก็ต้องเลือกคัดสรรสิ่งดีๆไม่งั้นสิ่งที่เราทำนะคะจากเจตนาทำบุญอาจจะกลายเป็นทำบาปก็ได้นะคะ
ใช่แล้วล่ะครับและอย่างนี้นะครับเราถึงจะเรียกได้ว่าบุญคุณภาพครับ
ใช่แล้วเรื่องดีๆแบบนี้นะคะก็เข้าไปคลิกไลค์ได้เลยค่ะที่แฟนเพจกล้าคิดกล้าทำของเรานั่นเองนะคะแต่ว่าวันนี้หมดเวลาของพวกเราทั้ง4คนแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
รายการกล้าคิดกล้าทำขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนเยาวชนไทยให้กล้าคิดกล้าทำค่ะ
เขาไม่เคยต้องอายเพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ